Ga-Me Ga-Me เข้าสู่ตอนที่ 5 กันแล้วนะครับสำหรับเกม Dragon Quest Hero นะครับ ก็นะในตอนนี้เราจะลืมไปอย่างหนึ่งครับว่าเรามีโค้ดพิเศษซึ่งได้มาจากการซื้อเครื่องรุ่นพิเศษของ Dragon Quest เนี่ยพอโค้ดตัวนี้เรากรอกลงไปเสร็จปุ๊บนะครับ จะได้รับเจ้าชุดอันนี้นะฮะซึ่งเป็นชุดของผู้กล้าจากภาค 3 นั่นเองนะ ผู้กล้าตำนานโลโตะนะฮะนี่ฮะมีผ้าคลุมได้ทั้ง2ตัวละครนะครับ ทั้งหญิงและก็ชายเลย ก็เป็น ชุดที่แถมฟรีมาให้ก็ใช้สักหน่อยครับเนี่ยเดี๋ยวไปถ่ายรูปคู่กันนิดนึงนะ เท่ไปเลยนะครับ เนี่ย เป็นระบบในเกมรุ่นใหม่ๆครับก็จะมี DLC หรือว่าเป็นโค้ดพิเศษที่จะให้เราได้รับไอเทมนะเดี๋ยวเราไปที่ร้านลุยด้านะครับ เปลี่ยนเพื่อนนิดนึงนะ มาทีไรแล้วก็รู้สึก เพลินฮะอยู่นานๆก็ได้นะครับดูนานๆก็เพลินครับ
あら、いらっしゃい。
เดี๋ยวจะ เปลี่ยนเอา
何をお望みかしら。
เจ้าหญิงอเลนาแล้วก็
よーし、私の出番ね。
คลิปไว้นะ
私にお任せください。
เวลาเปลี่ยนเราต้องกดปุ่มล่างด้วยนะครับ
そう。ご用はないかしら。
เคกเตก็แปลว่าตอบตกลงนะครับ
よーし、私。
คือบางทีก็เปลี่ยนแล้วก็
私にお任せください。
ご用はないかしら。
ลืมกด ปุ่มยืนยันข้างล่างก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ
ご用はないか。また寄ってね。
พอมีว่าคุมแล้วเท่มาก ถ้าบินได้ด้วยนี่ซูเปอร์แมนชัดๆเดี๋ยวเราจะไปทำ quest กันต่อครับ นี่ฮะพอออกมา World Map แล้วนะก็จะ โอ้มี เหมือนเป็นถ้ำแล้วก็ dungeon ขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ฮะเราเป็นเมืองใหม่ลาบาโทนะฮะ น่าจะเป็นเมืองทะเลทรายครับ อ๋อแต่ว่ายัง เข้าไปไม่ได้ครับต้องให้เราไปทำ quest ที่เป็นเนี่ยตามจุดต่างๆที่เป็นเครื่องหมายตกใจนะฮะก็จะมีให้เลือกหลายจุดนะครับ ก็เดี๋ยวเราลอง ไปดูสักแมตช์นึงกันเพราะว่าจะได้ลองเล่นเจ้าหญิงอารีนาแล้วก็คลิฟดูนะครับว่าเป็นไงกันบ้างนะครับสองตัวละครใหม่ที่เพิ่มขึ้นมา หลังจากช่วงนี้เราจะต้องทำ quest ย่อยนะครับหลายอันทีเดียวก็อาจจะมีการตัดข้ามไปบ้างนะครับเพื่อไม่ให้ ตัวเกมนั้นดูน่าเบื่อเกินไปนะครับ เราจะข้ามไปในส่วนของเนื้อเรื่องที่ น่าสนใจเลย
いいわよ。
เพิ่งมีการประกาศออกมาเร็วนี้นะครับว่าตัวเกม Dragon Quest Heroes นั้นจะมีการทำเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ยังไม่มีการประกาศวันวางจำหน่ายนะครับ มีระบุเพียงแต่ว่า จะออกภายในปีนี้นะครับก็คือปี 2558 ครับหรือปี 2015 นะฮะ ซึ่งอารีนาจะเป็นแนวโจมตีระยะประชิดครับ แต่ดูเหมือนว่าจะ โจมตี ด้วยคอมโบกลางอากาศได้ เยอะเหมือนกันครับ เนี่ย เนื่องจากเป็นระยะประชิดเวลาที่โจมตีระยะไกลก็จะเป็นลักษณะที่พุ่งเข้าไปชนครับ นี่เห็นไหม การโจมตีกลางอากาศนั้น ลอยแล้วก็ลงมาได้ประมาณ2ครั้งนะครับ ฉากนี้ก็ให้เราจัดการเจ้าพวกสลามทั้งหมดเลยฮะ เดี๋ยวลองดูว่า นะครับ ปรับเมนูนิดนึงนะฮะ อ๋อมีเมนูนี้ด้วยยังไม่ได้เข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูอีกทีนะฮะ ว่ามันคือเมนูอะไรกันแน่นะครับ มันเขียนว่าเป็นทาทาไคโนะ คิโรคุก็คือเป็นเหมือนเกี่ยวกับบันทึกการต่อสู้นะครับ เดี๋ยวนี้ฉากแรกเราจะเล่นให้ดูเต็มๆก่อนเพราะว่า อยากให้เห็นนะครับว่า คลิฟกับ อารีนาเนี่ยจะมี ท่าแล้วก็มี action ในการต่อสู้ยังไงกันบ้าง ฉากนี้ก็มีแต่ slime นะครับเต็มไปหมดเลย มันเยอะแล้วมันตัวมันเล็กบางทีก็ ต่อยทีเดียวก็ตายแล้ว เนี่ยลองเปลี่ยนมาเป็นคลิปกันดูบ้างครับ จะอาวุธก็ใช้ก็เป็นหอกครับ โอ้โหเนี่ย เวลากดไล่ combo จากปุ่มไปนี่ เหมือนซัดศัตรูลอยขึ้นไปบนอากาศแล้วก็เนี่ยฮะแทงอะ เอ้ยนั่นไง ของคลิปก็เป็นหอกครับถ้าหอกหักนี่ลำบากครับ ลองใช้ท่าไม่ตายดูนี่เป็น ทวนปิดวิญญาณ คลิปนี้นอกจากจะใน Dragon Quest 4 เนี่ยมี ท่า skill ที่เป็นเวทมนต์เกี่ยวกับเรื่องของพลังป้องกันแล้วก็เพิ่มพลังชีวิตนะครับยังมีพวกเวทที่เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าเวทแห่งความตายซากิอะไรเงี้ย
いいわよ。
เล่นแล้ว รู้สึกว่าอารีนานี่มันกว่าครับ ก็จริงๆแล้วอันนี้เป็นฉากเดิมที่เราเคยผ่านมาแล้วนะครับแต่ว่าจะเป็น quest ย่อยในเกมที่ คิดว่าเกมน่าจะบังคับให้เรามาเก็บเลเวลแล้วก็เก็บเงินด้วยส่วนหนึ่ง ก่อนที่จะไปด่านต่อไปได้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ไปที่เมืองลาบาทอแล้วมันไม่ให้เข้ามันบอกว่า ต้องไป ผ่านด่านอื่นก่อนนะ ก็จริงๆแล้วเกมนี้ก็จะคล้ายๆกับเกม สามก๊กมูโซนะครับที่วิ่งฟันไปเรื่อยๆแต่ว่ามีใส่กลิ่นอายของ Dragon Quest เข้ามารวมถึงระบบต่างๆที่ ยังมีอีกหลายส่วนที่เรายัง ใช้ไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะปลดล็อกให้เราเข้าไปใช้ระบบอื่นๆเนี่ย ได้เมื่อไหร่นะครับ ตรงนี้กระโดดข้ามไม่ได้นะเนี่ยฉากกราฟิกนี่สมกับเป็นเครื่องใน เจเนอเรชันใหม่ล่าสุดนะฮะ แต่ว่าฉากที่มี monster เยอะๆเนี่ยก็สังเกตได้ว่าตัวเครื่องเองเนี่ยก็มี การทำงานที่หนักครับเพราะว่า สังเกตได้จากเสียงพัดลมนะครับ ถ้าตัวเครื่องเริ่มร้อนเนี่ยพัดลมก็จะมีเสียงค่อนข้างดังนะครับ เกมนี้นี่ได้ทดสอบประสิทธิภาพเพราะว่าการ
わかりました。
ที่ออกแบบให้มี monster แล้วก็ตัวละครมากๆอย่างเงี้ยทำงานหนักนะครับ แต่ว่าเท่าที่ลองเล่นมายังไม่พบปัญหาเรื่องของเกมค้างนะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องยกให้กับเรื่องของการ ระบายความร้อนอีกอย่างหนึ่งคือผมเล่นในห้องแอร์ด้วยนะครับ มีหลายคนที่กำลังลังเลครับว่าอยากจะเล่นเกมนี้แต่ว่า เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ก็จริงๆแล้วก็เล่นตาม วิดีโอที่ channel ของเรานี่เล่นไว้ได้ก็ได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเกมไม่ได้มีความซับซ้อนมีปริศนาเหมือนเกมภาษานะครับ สำหรับคนที่ชอบเล่นเกมแนวภาษาแต่ว่า ชอบเกมแนว Dragon Quest ก็เล่นได้สนุกนะครับเพราะว่ามีตัวละครที่คุ้นเคยกันดีครับ ส่วนใครที่ชอบเกมแนวแอคชั่นนี่ แนววิ่งไล่ฟันอย่างเดียวนะครับแนวช่างกลเนี่ย นี่ครับลองกดชาร์จได้ด้วยนะครับปกติตัวอื่นจะชาร์จไม่ได้ครับโอ้โห แรงมากเลยครับ ต้องถือว่าเป็น ชั้นประทวนของแท้ครับ เป็นตัวแรกครับที่ถ้าไม้ตายพิเศษเนี่ยสามารถกดชาร์จได้นะครับ เนี่ยลองอีกทีหนึ่ง โอ้โห แล้วมันวิ่งเป็นคลื่นไปข้างหน้าด้วยฮะ ค่อนข้างจะโจมตีช้านิดนึงครับ ตอนที่ซัดศัตรูลอยขึ้นไปบนอากาศก็จะมีการ เปลี่ยนมุมมองเป็นมุมเงยนิดนะฮะด้วย ก็บางฉากก็จะเป็นอย่างนี้ครับก็จะออกไปทางแนว น่าเบื่อเล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่าด่านนี้เราได้มาเก็บไอเทมนะครับเก็บประสบการณ์นะครับ เป็นหนึ่งใน monster ที่เป็นไอคอนนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของเกม Dragon Quest สลามนั่นเอง ผมไปเจอที่ญี่ปุ่นเนี่ยคงซื้อเก็บกลับมาหลายตัว ก็ผ่านไปแล้วครับสำหรับด่านนี้ ส่วนด่านอื่นเราก็ขออนุญาตข้ามไปนะครับ เพราะว่ามี ด่านย่อยที่ให้เราเล่นเนี่ยจากนี้เยอะพอสมควรเดี๋ยวเราไปดูเมนูอันนึงที่เมื่อกี้ค้างกันไว้นะครับ
私の力、お役に立ったでしょうか。
ก็คือเป็นเมนูบันทึกเกี่ยวกับการต่อสู้นะฮะ ก็จะมีบอกว่า เราเนี่ย เจอศัตรู ในเกมคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของอาวุธที่เราเจอนะฮะ ตอนนี้มีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้เป็นพวก item ที่เป็นส่วนผสมที่จะใช้ในไหนะครับ ก็มีรายละเอียดของ การต่อสู้ที่เอาไว้ดูได้ครับ อันนี้เราผ่าน quest ย่อยมาหมดแล้วนะครับ ก็ ไป quest ต่อเนื้อเรื่องหลักครับ ก็คือเมืองลาปาโทนะ เป็นเมืองทะเลทรายนะครับ เดี๋ยวดูกันว่าเราจะ ไปเจอกับอะไรกันบ้างนะครับ บางฉากที่เป็นด่านใหญ่ก็จะโหลดนานนิดนึงนะ มาถึงก็หน้าประตูเมืองครับ มีทหาร อันนี้เป็นทางเข้าเมืองลาปาโทนะแต่ว่า ดูแล้วทางจะยังเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่า นี่ฮะสาเหตุหลักก็คือ ต้องช่วยทหารในเมือง โอ้โหวิ่งแล้วมีเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็น
片っ端からやっつけていくわよ。
จะเรียกว่าเป็นทรายดูดนะครับ
あれれ、
ทำให้วิ่งเนี่ย
みんな動きにくそうだね。
ช้าไปเลย
僕なんともないのに。
สโลว์ไปเลยช้าไปเลย
そっか、君は浮いてるから竜左の上でも平気なのね。
ภารกิจหลักก็คือการ
読めたぞ。
ป้องกันนะครับ
みんなよく聞いてくれ。
ประตูเมือง
竜左の上では人だけでなく魔物も。
あ、そっか。動きづらいのは
ก็เหมือนเดิมก็มีเจ้า
魔物も同じってことね。
เบบี้ซาตานครับ ตัวเปิด
ん？
ประตูวาร์ปให้เพื่อนเข้ามา
二人ともいい読みじゃな。
โอ้โหแต่ด่านนี้มัน
いいが竜左の動きに注意して戦うのだぞ。
มีทรายดูด อืดอืด วิ่งไม่ค่อยจะไปเลย ต้องกลับมาช่วยประตูทางด้านนิดนึงครับว่า ศัตรูนั้นรุกคืบเข้ามา หน้าชายแดนของเรานะ นี่เป็นซอมบี้ครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นซอมบี้เดอะสตาร์หรือเปล่า อยู่ในทรายก็ เดินไม่ค่อยสะดวกครับ แต่อารีนาก็มีท่าแยกร่างครับ อันนี้แบบ ทำให้โจมตี ร่างแยกก็มี ค่า damage ฮะ เรา up skill มาบ้างแล้วนะครับทำให้มีท่า
竜左の上を普通に歩ける靴があれば
บางอย่างที่กดเพิ่มมาได้นะครับ
作戦の幅が広がるんだがな。
確かに、そんな発明品があったら便利ね。時間ができたら考えてみようかしら。
え、
ระบบ skill นี่ก็
本当にできるかもしれないの？
คล้ายๆกับ
す
ได้เจ้า
ごーい。
ซอมบี้มาเพิ่มนะ
さすがは研究所の
โอ้ยข้างหน้ามี golem มา
所長さんね。
บางทีเก็บเหรียญไปบางทีไม่ได้ดูเขามันเป็นสายอะไรครับเก็บไว้ก่อนแล้วกดใช้ครับ เจอตัวดีกว่าเดี๋ยวเราก็เอาตัวเก่าเนี่ยปลดประจำการได้ครับ ตอนนี้ damage เราค่อนข้างเยอะครับก็ อัดเจ้า golem เฮ้ย เผลอทีเดียวไอ้พวกนี้ แอบมาตุ๋ยประตูเหรอเดี๋ยวเถอะ จัดการ golem ไปได้ นี่ไง ได้เหรียญ baby ซาตานมานะ เดี๋ยวออกมาสิ ออกมาออกมา
片付いたようですね。
โอ้ได้ไงเนี่ยแปลว่าได้โปรดเถอะนะฮะ โปรดช่วยหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย ทำเลที่ดีที่สุดก็คือเฝ้ามันอยู่หน้าประตูแล้วกัน แต่ว่าบางทีต้องไปจัดการพวก warp portal นะอุ้ย เหรียญ golem
なるほどな。
สุดยอด นี่ หายห่วงแล้วหายห่วงแล้ว
浮遊する魔物は竜左の影響を受けない分素早く進んでくるのか。
golem นี่ พลังชีวิตก็เยอะครับพลังโจมตีก็เยอะ
私も高く浮遊できれば。
แต่มันช้าหน่อย
いえ、やっぱり高いところはちょっと。
<laughs> มีเจอหีบเจอหีบขอเหรียญเล็กขอเหรียญเล็กโอเคมันยอดมาก เฮ้ย ไอ้นี่มันถุงเขาเรียกว่าถุงโรคจิตนะถุงบ้าได้เหรียญด้วยสล็อตเต็ม ส่วนใหญ่ในเกมเวลาเจอไอ้เจ้าถุงตัวนี้ครับจะชอบเพราะว่ามันให้เงินเยอะ Dragon Quest เป็นเกมภาษาที่เล่นแล้วเหมือนรู้สึก เหมือนเป็นยาจกอะเงินหายากเหลือเกิน อันนั้นแน่อันนั้นแน่เดี๋ยวนี้มี กระโดดหลบถอยหลังได้ครับ เริ่มแบบว่า ระบบ AI ของ Monster เริ่ม เพิ่มมาเรื่อยๆในด่านหลังๆถ้าแยกร่างนี้ ก็โจมตีแรงขึ้นนะครับเพราะว่ามี3ร่างแต่ว่า ใช้มานาค่อนข้างเยอะประมาณ20เกือบหมดหลอดเอ้าเผลอแป๊บเดียว ใช้
そろそろ町の外の魔物も打ち止めか。
tension นิดนึงฮะ นี่ฮะ
最後まで気を抜かずに戦い抜くのじゃ。
ท่านี้อโซเดะมากๆนะ นี่ฮะมีการซัดแล้วก็ combo กลางอากาศไหนลองดูซิว่าท่าของเจ้าหญิงอลีน่าเป็นไงบ้างฮะ เหมือนปล่อยพลังเต่าครับ นี่ฮะ หมัดเพลิงพิโรธเมเทโอโห แรงใช้ได้เลย เกรดเต็มก็ใช้ไปเลยครับเพราะว่าพอจบด่านก็สะสมต่อไม่ได้ เราใช้ไปเดี๋ยวก็สะสมกันใหม่ รู้สึกว่าจะเหลือ monster อยู่ทางหลักทางเดียวนะ เฮ้ยโอ้โห เมื่อกี้มันถือค้อนวิ่งมาจะทุบเราเลย หมาโกเลมโกเลม โกเลมนี่แปลว่า วิ่งไปเล็มนะครับโกเลม นะฮะ โอ้โห เจ้าหญิงอเลน่าตอนที่เล่น Dragon Quest 4 จะเป็นตัวละครที่ โจมตีได้เร็วที่สุดแล้วก็ critical บ่อยครับ โอ้โหมีโชลูเคนด้วย ลืมใช้ท่านี้อัพมา โชลิวเคน แต่มันพูดว่าโชเคนนะ นี่มันมาจาก Street Fighter แล้วป่ะ เนี่ยพอ ผ่านด่านเสร็จมีเสียงหนีไปครับ monster หนีไป ผ่านแล้วเย้ เนี่ยมายืน อบสายร้อนครับ
もう終わり？
ถูกใจ
全然動き足りないわ。
สายโอตาคุโลลิคอนอย่างผมมากครับ เจ้าหญิงอเลน่า เดี๋ยวต้องตามไปดูว่า ตัวละครตัวต่อไปที่เราจะได้มาเป็นตัวอะไรนะครับ แต่ไม่รู้จะได้ จากเมืองนี้หรือว่าเมืองอื่นนะ เพื่อความรวดเร็วแล้วก็กดข้ามไปก่อนนะครับ เวลาที่เล่นแต่ละด่านถ้าไม่ลืมนะครับก็ ควรจะเซฟไปด้วยนะครับเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ เกมนี้ถ้าเกิดเล่นแล้วเกิดตัวละครตายหมดนะครับ ก็ เล่นต่อหรือว่า continue ไม่ได้นะครับต้องไปเริ่มจากจุดเซฟ นะครับ แต่ว่าตัวเกมนั้นมีระบบ auto save ให้ด้วยนะครับที่เห็นเป็น slime หมุนๆเนี่ยมันก็จะมีเซฟตรงนั้นไว้ให้ด้วย อันนี้อยู่ในเมืองอันนี้คือ คุณเจ้าเมืองนะครับ แหมเมืองสวยครับมีน้ำพุด้วย ก็ต้องไปช่วยคุณ เจ้าเมืองนะครับ ป้องกันเมืองหน่อยนึง เดี๋ยวดูก่อนว่าแผนที่เป็นไงอ๋อเป็น
腕が鳴るわね。
2ทางครับ
これはかなりの数の魔物ですね。姫様、
ก็ เจ้าเมืองก็ยืนอยู่ตรงนี้
ご無理はなされませんよ。
大丈夫よクリフト。このくらい楽勝楽勝。
อารมณ์เป็นคล้ายๆโดตาไปแล้วครับ Tower Defense
わかったわ。
いいわよ。
ไม่รู้ว่าฆ่าได้เยอะจะมี Godlike หรือเปล่า ด้านนี้ทีด้านนี้ทีเทคนิคของการเล่นก็คือบางทีที่มีทางหลายแพร่งฮะต้องปกป้องทั้งหลายๆทางเนี่ยเราก็โอ้โห โดนฮุกขวากระเด็นไปเลย ทำไมนายทำกับเราแบบนี้เจอเข้าไปอ่ะ คือเราควรจะโจมตี เจ้าพวก monster จนกว่าจะได้เหรียญนะเนี่ยได้มาแล้วนะ แล้วเราใช้ด้านหนึ่งนะครับ ถ้าได้ตัวใหญ่อย่างนี้สบายใจหายห่วงครับ ด้านหนึ่งแล้วเราก็ เตรียมที่จะไปอีกด้านหนึ่งแล้วก็จัดการเจ้าเบบี้สตาร์ที่เปิดวาร์ปไว้ ไหนๆมาด้านนี้แล้วก็จัดการด้านนี้ก่อน คือด่านหลังๆเริ่มต้องวางแผนมากขึ้นด้วยนะ คือบางทีมันก็อยู่กันเยอะๆก็งงนะไม่รู้อยู่ตรงไหน ไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหน ดีว่ามันมี สัญลักษณ์ช่วยครับ ตัวที่เราต้องจัดการก็จะมี พลังขึ้นมา กว่าจะได้มานาครบ20นี่สะสมกันเหนื่อย ยกเว้นจะเก็บ ขวดมานาตามแผนที่ได้การ ตัวปล่อยวับตัวแรกไปได้ครับ เราก็เก็บ monster ไปบ้าง โกเลมก็ ทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมมากครับเดี๋ยวโบนัสปลายปีนี่3 เดือนเลย <laughs> มัวแต่ไปลุยทางนู้นทางนี้เจ้าเมืองโดนโจมตีเลย พลังชีวิต ได้โกเลมอีกแล้วแต่ว่าถ้าบางทีสล็อตเต็มครับเก็บซ้ำก็จะเป็นการเพิ่ม เลือดให้กับ monster ตัวเดิมครับ ถ้าตัวไหนใช้แล้วไม่ชอบหรือว่าอยากจะเปลี่ยนก็ กดปุ่มกากบาทลง2ทีนะครับเป็นการ ไล่ออกหรือปลดระวาง เก็บตัวใหม่ครับ เดาว่าเดี๋ยวต้องได้เหรียญโกเลมนะเอาออกไปให้หมดเลย ขอเหรียญขอเหรียญได้จริงด้วย โกเลม ดูจาก minimap แล้ว ยังออกกันมาเรื่อยๆเลย เอาอะไรเจ้าเมืองโดนโจมตีเนี่ย
ここで倒れるわけには。
ไหนว่าเมื่อกี้มันมีตัวที่หลุดรอดไป โจมตีเจ้าเมืองอยู่บ่นด้วยฮะ นี่เป็น
この乾いた風、
ใช้แล้วชอบมากครับท่านี้ของ
肌を焼く強い日差し。武術大会に出ていた頃を思い出すのう。
เจ้าหญิงอเลนา คาถาแยกร่างเงาพันคาถานะของนารูโตะ
武術大会、いい響ね。私ディルクさんとも勝負してみたいわ。
เทนชั่นเต็มแล้วใช้ซะหน่อย อโซเดะ โอ้โหถุง ไอ้ถุงนี่มันมีเวทที่ทำให้เราเป็นบ้าด้วยครับพอเป็นบ้าก็จะโจมตีกันเอง โอ้โหไอ้เจ้า นักรบชุดเกราะนี่ อัดไม่ค่อยเข้าครับมันเกราะมันหนามาก จำลองได้เหมือนดีนะครับเหมือน ตอนที่เล่นเป็นเกมภาษาเลย เจอบนเกงเกะเข้าไปหน่อย เราโกเลมออกแล้วเก็บตัวนี้ ซาคิโยเยโร่นะครับเป็น ปีศาจ มนุษย์เกาะครับ เก็บไว้ก่อน มันชอบมาพร้อมกับฮอยมินครับ ฮอยมินก็จะ คิวให้มัน เอามาปล่อยด้านนี้บ้างเพราะว่าเดี๋ยว เล่นแล้วเราต้องวางแผนไปด้วยนะครับ เกมออกแบบมาโอเคเลยครับ สังเกตบางทีเนี่ยทางด้าน ซ้ายล่างเนี่ยในช่องของ monster เนี่ยบางทีเนี่ยฮะถ้ามันโดนโจมตีอยู่เห็นไหมมันจะมีปึ๊ชปึ๊ชปึ๊ชขึ้นมา แต่ไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวที่เป็นชุดเกราะมันมีเสียงเหมือนร้องเพลงนะ คือไม่รู้ว่ามันต้องการจะบอกอะไรเรา เนี่ยมันโดนโจมตีอยู่พลังชีวิตมันก็ลด โอ้โห จังหวะอย่างนี้ตลอดเลย เจอส่วนเคาน์เตอร์ คือเราต้องลุยมาถึงต้นตอ ของ monster ที่มัน เนี่ยฮะไอตัว เกาะเนี่ยมันถ้ามันยกโล่ขึ้นมานี่อัดมันไม่เข้าแล้วเด้งกลับด้วยครับ ต้องใช้วิธีการกระโดดโจมตีจากด้านบน อันนี้ก็เคลียร์ไปได้โอเคละ ไปดูทางนู้นบ้างนะครับเดี๋ยว เจ้าเมืองพลังชีวิตแดงเลย เราขอโทษด้วยนะที่เราดูแลนายไม่ดี คือภารกิจเราตอนนี้ก็ติดพันมากเลยอ่ะ นี่เห็นไหมฮะถ้าไปชกโดนโล่มันเนี่ยกระเด้งออกมาเลย เห็นแล้วตัวเขียวๆอย่างนี้เนี่ยก็เป็น
あ、ホイミスライム。みんな元に戻してあげるから待っててね。
โฮมิลอนบอกว่า มี เจอ โฮดี้สลามครับก็เป็นคล้ายๆกับแมงกะพรุน ก็คือโฮมิลอนแหละเหมือนโฮมิลอนเลยแต่ว่า มันฮิลได้ครับ มันชอบมากับไอ้นี่แหละไอ้ตัวชุดเกราะเนี่ยแหละ พอเลือดมันจะหมดมันก็ฮิลตัวเองนะฮะฮิลให้เพื่อนมัน มีเหรียญชุด เสกออกมา ช่วยกันทำหากินนิดนึง โอ้โหมาอีกเพียบเลย3ตัว โจมตีด้านหน้าไม่ได้ครับ ใช้วิธีเหยียบมันนี่นะเหยียบ โชลิวเคน เนี่ยมันครับ จบแล้วด่านนี้นะครับ ก็อันนี้ก็คือ ตอนที่ 5 นะครับ